สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะฮะ
วันนี้เรา
มาอยู่กับมารูนอีกครั้งนะครับ กับการเปิดด่านใหม่นะ ตอนแรกผมนึกว่ามันใช้แค่หกร้อยนะฮะ มันใช้เจ็ดร้อยนะครับ ไปดูกันว่าในด่านใหม่นี้เป็นยังไงนะฮะ สภาพด่านนี้ก็เป็นหมู่เกาะนะครับ ผมเลือกความง่ายเป็น easy นะ แต่มันก็ไม่เกี่ยวหรอกนะฮะ อืม quest ก็เรายังไม่รู้นะ เป็นรูปน้ำเต้าแล้วก็รูปอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ quest ที่ซ่อนอยู่นะ เป็นสิ่งที่เราต้องไขปริศนาต่อไปนะฮะ ไป ไปตะลุยหมู่เกาะกันนะครับ ดูซิว่าที่นี่จะเป็นยังไงนะครับ มาถึงไปชายหาดเลยเว้ย อืม เก็บพวกยงพวกหญ้าพวกของพื้นฐานก่อน เผื่อว่าจะได้ก่อไฟ อื้อหือ ขึ้นมาก็เป็นป่าไผ่ มีอะไรใหม่วะเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาสำรวจนะครับวันนี้นะ ภารกิจหลักคือสำรวจว่าไอ้ด่านเนี้ยมันเป็นหน้าตายังไง แล้วก็มีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่บ้างนะครับ แต่เท่าที่เห็นก็ยังไม่มีอะไรใหม่เลยนะ อืม ดูชายหาดเลย เหมือนพืชน้ำจะมีแปลกๆเก็บได้ไหม มันเก็บไม่ได้นะครับ เราดูพืชน้ำเป็นแปลกๆนะ คือสีสันค่อนข้างที่จะดูดีอ่ะ อุ้ย ตรงนี้หนามนะครับ ห้ามเด็ดขาด โอ้ เจออะไรเนี่ย อืม อ๋อ เศษข้าวเศษของที่ล่องลอยมาตามน้ำนะครับ อืม ตรงนี้น่าจะมีประโยชน์นะฮะ นี่คือของใหม่นะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็เคยเห็นมันผ่านแต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะต้นนี้ ไม่เคยเห็นอยู่ในด่านอื่นนะ หรือไม่เคยเห็นไม่แน่ใจ แต่ก็ถือว่า อืม ถือว่าใหม่แล้วกันนะครับ ต้นสนก็แปลกๆนะ ที่นี่ต้นสนแปลกๆนะครับ มันน่าจะมีลูกสนด้วย นี่มาดูบ้านใหม่นะครับ สร้างจากสิ่งที่เราเก็บได้เมื่อกี้นี่ มาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง ตรงนี้ไม่มีใหม่ ตรงนี้มี ตรงนี้ก็คือแพนะครับ เอาไว้ล่องนะฮะ เราน่าจะแบบเป็นหมู่เกาะไง น่าจะได้ไปหลายที่ด้วยแพนะครับ ตรงนี้กับดักก็มี มีใหม่มาหนึ่งนะครับ เป็นกับดักฉลาม โอ้โห น่าสน ตรงนี้น่าสน อืม แล้วมีอะไรอีกไหมเข้ามาใหม่ ตรงนี้ก็ไม่มีใหม่เก่า ตรงนี้ก็มีอาหารใหม่มาบ้างนะครับ ทำจากมะเขือ อืม มะเขือม่วงนะครับ ตรงนี้ก็ปลาหมึกเอ้ย ปลาหมึกเว้ย มะเขือเทียมมี มีหอย อันนี้มีลูกโอ๊กเหรอ อันนี้ก็เป็นพืชใหม่แน่เลยนะครับ อืม โอเค อาหารใหม่ค่อนข้างเยอะ เสื้อผ้าไม่มีใหม่นะครับ เราสามารถที่ใช้พวกใบไม้มาทำเสื้อได้ อืม ก็ไม่มีอะไรใหม่มากมายนะครับ สำหรับด่านนี้ แต่ก็น่าตื่นตาตื่นใจอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นี่ต้นสนต้นนี้นะครับ ดูแปลกนะ น่าจะเป็นนี่ลูกของมันนะครับ ลูกนี้ก็ อุ้ย ใบไม้แบบใหม่ แต่ใบเก่าครับ ไอ้ลูกเมื่อกี้ก็แบบว่าเคยเห็นในหนังเลย ไอ้เห็นไหม คล้ายๆกันนะครับ มันเรียกลูกอะไรวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า ทำอาวุธก่อน ก็ทำมีดทำอะไรไปเรื่อย ถ้าได้อุปกรณ์ครบก็ทำไว้นะ เผื่อเจอสิ่งอะไรดีก็จะได้เอาเลย ตัวนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ กระเทียมนะครับ โอ้ ให้เลือดสอง ให้สุขภาพสอง โอ้ ถือว่าดี ถือว่าเป็นยาเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บพวกพืชพวกอะไรไปด้วย เผื่อว่าเราเสียเลือดมาก เสียสุขภาพมากจะได้เอาไว้รักษาด้วย อื้อหือ ฝนตกบ่อยนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ตอนแรกผมบอกว่าที่นี่เป็นหมู่เกาะก็จะมีฝนตกบ่อยๆนะครับ ฝนตกแทบทั้งวันทุกวันเขาบอกว่างั้นนะ ทะเลมันก็มีปะการังใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะฮะ ก็ได้เห็นว่ามันก็เพิ่มความสวยแปลกตาขึ้นมานะครับ นี่คนที่สร้างเกมทำให้เราเห็นอะไรหลากหลายนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพืชใหม่ อืม ไม่มีเครื่องมือ เดี๋ยวผมเจอเครื่องมือผมเก็บด้วย อันนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงครับ ที่แน่ๆมันใช้สร้างบ้าน แล้วก็ใช้สร้างแพนะฮะ ผมก็เก็บด้วยของครบแล้วโอเค ลองดูว่านี่คืออะไรอันใหม่นะครับ อืม มันน่าจะเป็นพวกพืชถิ่นนี่แหละ ที่เกิดขึ้นตามหมู่เกาะนะฮะ แต่เราก็บ้านเราอาจจะไม่มี หรืออาจจะมีแต่ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพืชเป็นอาหาร กินดิบไม่ได้นะครับ คาสวะ คาสวะ คืออะไรไม่เคยเห็นเลย นี่ตรงนี้เป็นทะเล ดูซิว่าในทะเลมีอะไร นั่นคืออะไรเอ่ย อืม เก็บได้ เป็นหอยนะครับ นี่ก็กินดิบไม่ได้ ต้องเอาไปย่างก่อน อืม นี่ก็ถือว่าสิ่งใหม่ สิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเห็น นี่ สิ่งที่ผมอยากให้เห็นอย่างหนึ่งคือสวยงามมากนะครับ เห็นทำอาหารแล้วล่ะ แต่ไม่รู้หน้าตายังไง ก็คือมะเขือม่วงนะครับ โอ้ กระเป๋าผมเต็ม กินอะไรได้บ้างเนี่ย อยากเก็บมะเขือม่วงไปนะครับ เอาไว้ทำอาหาร หรือเอาไว้กิน มันน่าจะกินได้เลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอาหารหรือต้องเผาก็กินได้นะครับ ไม่แน่ใจ แต่ถ้าคนเป็นจริงแล้วเนี่ยคือเราสามารถเอาไปเผากิน กินได้เลย เป็นผักแก้มได้นะครับ ผมสร้างบ้านก่อน ส่วนประกอบก็ตามนี้เลยนะฮะ สองห้าสาม นะครับ อ่า ไอ้ขยะจากทะเลเนี่ยสำคัญนะ ต้องหาเก็บไปเยอะๆนะครับ อืม ผมมีเควสด้วยเนี่ย โอ้ วันนี้ร้อยแล้วเว้ย ทำโน่นนี่นั่นไปก็ได้ร้อยแล้วนะฮะ เก็บของก่อน เดี๋ยวจะลองทำกินดูด้วย ว่ามันมีอะไรที่กินได้บ้างนะฮะ วันนี้นะ อืม เก็บของที่เหลือก่อน ผมเจออะไรแปลกๆ มันคือ ที่ไหนนะ วันนี้เจอสัตว์ชนิดหนึ่งนะ กระรอกนะ กระรอก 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 ไปละ <laughs> โอ้โห นี่เป็นสัตว์ใหม่นะ เป็นกระรอกนะครับ เห็นตัวแรกละ ผมลองย่างพวกนี้กินก่อน มะเขือม่วงย่างได้ ไอ้ตัวนี้ย่างได้ คาสวาเนี่ยครับ ย่างได้ โอ้ คาสวาให้สารอาหารเยอะมากนะครับ อืม นี่นี่กินเยอะมากเลย แปดสิบ แปดสิบห้า ถือว่าเยอะนะ แต่ผมไม่แนะนำให้กินแค่พืชผักนะครับ เพราะว่าถ้าเรากินแต่พืชผักเนี่ย ตื่นเช้ามาเนี่ยสุขภาพเราจะไม่ดี เราต้องกินเนื้อด้วยนะครับ เราจะได้บวกตอนเช้าไง สุขภาพเราจะได้บวกตอนเช้า แต่ถ้าเรากินพวกผักมันไม่ดีนะ ผมเจอปลาหมึกเลย ปลาหมึกผมจะลองกินปลาหมึกดู โอ้โห ผมดูดูจะได้ไหม โอ้โห ไม่โดน โอ้โห พ้นหมึก หาไม่เจอแล้วทีนี้ โอเค ก็วันหลังแล้วกัน วันนี้น่าจะรอมันนาน เพราะมันมืดละ ไม่มีเวลารอแล้วนะฮะ ดูมันไปโน่นละ หาตัวอย่างดีเลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เอา ไม่เอา เอ่อ ผมเจอสิ่งใหม่นะครับ นี่ เราสามารถว่ายน้ำได้เว้ย ทำไมไอ้ด่านก่อนหน้านี้เราว่ายน้ำไม่ได้เลย แต่เสียพลังงาน เสียน้ำ แล้วก็เสียอาหารเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห ไกลขนาดนี้ไม่ไปละ ดูระยะห่างจากเกาะอะ ไกลมากเลยเนี่ย อื้อหือ พลังงานก็หมดอย่างไว ที่สำคัญคือถ้าเราไปเจออะไรอยู่กลางทะเลเราตายแน่เลย รู้สึกภาพลดลงมากนะครับ ไม่ควรที่จะว่ายน้ำโดยเด็ดขาด ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรว่ายเลยนะครับ ไปดูที่อื่นดีกว่า ว่ามีอะไรให้เราทำบ้างนะฮะ โอ้ย ตรงนี้ไม่เอา อืม ผมจะลองทำแพละทีนี้ เพื่อที่จะล่องไปที่อื่น เราต้องวางบนน้ำเนาะ วางไม่ได้ว่ะ สุดจอพอดีเลย เดี๋ยวผมจะขนของที่มีเท่าที่มันต้องการนะ ไปสร้างที่แบบใกล้ๆน้ำหน่อยแล้วกัน ดูซิว่าจะสร้างได้ไหม ไม้ไผ่สิบ เถาวัลย์ห้า ท่อนไม้สองนะฮะ แล้วก็อะไรอีกอย่างนึงเมื่อกี้ดูไม่ทัน อ่า แล้วก็ไอ้ตัวขยะนี่สองนะครับ เดี๋ยวผมขนใส่ตัวไปเลยแล้วกัน อืม ของบางอย่างในด่านนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ เช่นไอ้พวก อืม ใบไม้ไง ปกติผมต้องหาไม้มาเพื่อที่จะสร้างบ้านใช่ไหม แต่สำหรับด่านนี้ผมแนะนำให้หาใบไม้มาเพื่อไว้สร้างเสื้อผ้านะครับ จะดีกว่า ท่อนไม้ก็เก็บไว้ดีๆ เพราะว่าแพมีวันพังนะครับ เท่าที่รู้มาแพพังได้นะฮะ เราใช้ไปพักหนึ่งจะพัง เราก็ต้องหาอุปกรณ์มาสร้างใหม่ ฉะนั้นเราควรที่จะสร้างเต็นท์ไว้ทุกที่ แล้วก็สะสมไม้ไปด้วย สะสมไม้ไผ่ไปด้วยนะครับ อ่ะ ลองสร้างดู ตรงนี้นะ โอ้โห เรียบร้อย หน้าตามันก็เหมือนจะไม่ทนนะครับ ดูเชือกเถาวัลย์ข้างๆน่าจะไม่ทนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองขี่ดูซะหน่อย แล้วพรุ่งนี้เราค่อยเดินทางกัน เพราะวันนี้มันไม่น่า work แล้วนะครับ อืม กางสำเภาได้ด้วยนะครับ สำเภานี่ก็ต้องดูทิศทางลมนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาการใช้ทิศทางลมอีกทีหนึ่ง เพราะรู้สึกว่ามันจะมีทิศทางลมให้เรา แล้วก็ถ้าไปตามทางลมต้องเร็วขึ้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน ค่อยว่า วันนี้ผมของีบก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคเช้าแล้ว เราจะเดินทางไปทางด้านซ้าย เพราะว่าผมดูแมปล่าสุดนี่ เราจะอยู่ทางด้านโซนขวาของแมป ขวาบนของแมปนะฮะ เราจะล่องตรงไปตามทิศทางลมนะครับ เพื่อความเร็วแล้วก็ไปหาอะไรข้างหน้าด้วยว่ามีอะไรหรือเปล่านะฮะ ไปดูท้องทะเลกันว่ามีอะไรนะครับ แต่ผมคิดว่าจากการสำรวจแล้วนี่ มันก็คงมีประมาณนี้แหละนะฮะ คงไม่เยอะกว่านี้แล้ว ก็ให้เป็นการสำรวจเล็กน้อยแล้วกันสำหรับ part นี้นะ จะไม่เข้าเนื้อเรื่องหลักนะครับ เนื้อเรื่องหลักนี่ก็คือเรื่อง quest นะครับ ผมจะไปเจาะเรื่อง quest นี่ใน part หน้าแล้วกัน ผมจะพยายามย่นย่อมาให้ให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่เนื้อหามันเยอะมาก อันนี้ก็ถือว่าสำรวจแล้วกัน โอ้มีปลาด้วยนะครับ ปลาตัวเล็กนิดเดียว อ่า ก็จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยกระจายไปทั่วนะฮะ นี่สิ่งที่เราต้องเก็บเลย เก็บให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ เอาละฮะ มันคงไม่มีอะไรมากมายกว่านี้แล้วล่ะ คงมีประมาณนี้แหละนะฮะ เอาละฮะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกการรับชมนะครับ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสำหรับทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ติดตามกันใน part หน้านะฮะ จะเข้าเนื้อเรื่องแล้วนะครับ สวัสดีครับ